ไม่ต้องแต่งหน้ามาเยอะทุกคน ถ้าต้องมาทำเลเซอร์
แล้วเราแต่งเยอะ
นิดเดียว <laughs> นิดเดียวเลยจริงๆ หน้าค่อนข้างแดงอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าเลือดสาดเดี๋ยวเนี่ยนะคะ จะอัปเดตหน้าให้ดู 7 วันกันเลยทีเดียว ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กันเน่นะคะ ก็วันนี้นะคะ เปิดกันที่หน้าสดกันแบบนี้อีกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเรานะคะจะให้ทุกคนดูหน้าสดกันก่อนค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปทำเลเซอร์ Pico Way ที่กังนัมคลินิกกันค่ะทุกคน ก่อนไปทำนะทุกคนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าตัว Pico Way เนี่ยคืออะไรนะคะ แต่ว่า ขอแต่งหน้าไปด้วยนะทุกคนเพราะว่ารีบเหมือนเดิมเลยค่ะ จะบอกว่าเจ้าตัว Pico Way เนี่ยนะคะทุกคนมันเป็นนวัตกรรมเลเซอร์จากอเมริกานะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวเรานะคะ อ่อนเยาว์ค่ะ แล้วก็ช่วยกำจัดรอยดำต่างๆบนร่างกายนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบรอยแดงรอยสิวรอยสักอะไรแบบเนี้ยนะคะ โดยเจ้าเครื่อง Pico Way เนี่ยนะคะจะใช้เทคโนโลยีนะคะ ที่เรียกว่า Pico Second Laser ค่ะ หลายคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้กันเนาะคือเทคโนโลยีนี้นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่เข้าไปช่วยกระตุ้นคอลลาเจนนะคะแล้วก็อีลาสตินใต้ชั้นผิว ช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพนะคะ แล้วก็เนื้อเยื่อบริเวณรอยแผลเป็นให้เรียบเนียนนะคะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยให้ผิวแข็งแรงเปล่งปลั่งแล้วก็สดใสค่ะทุกคน ซึ่งการทำ Pico Way เนี่ยนะคะ ก็คือหลังทำอาจจะไม่ทิ้งรอยแผลเป็นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ประสิทธิภาพยังดีกว่า แล้วก็รอยแผลเป็นหายเร็วกว่า โดยที่กังนัมคลินิกเนี่ยนะคะ เขาใช้เครื่องของแท้ราคาสูงนะคะ มูลค่ากว่า 13 ล้านบาททุกคน เป็นเครื่องนำเข้าจากอเมริกานะคะ เราก็จะบอกว่าเขาสั่งผลิตเครื่องต่อเครื่องเหมือนรถซุปเปอร์คาร์เลยนะคะ คือจะบอกว่ากว่าจะได้เนี่ยก็คือต้องรอนานมาก แต่ว่าการได้มาก็คือคุ้มค่าที่รอคอยค่ะ ซึ่งถ้าใครคิดว่าการทำ Pico เหมือนกันหมดนะคะ จะบอกเลยว่าไม่ใช่นะคะ ถ้าไม่ใช่ Pico Way นะคะ อาจจะทำให้ต้องพักฟื้นนานกว่า แล้วก็หน้าแดงกว่านะคะ ซึ่งการทำ Pico Way เนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องหน้าแดงหลายวันนะคะ หรือว่าการที่ทำมาแล้วแบบยิงแล้วหน้าแดงเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่าดีนะคะ ในการทำนะคะต้องประเมินสภาพผิวก่อนทำทุกครั้งนะคะ ซึ่งบางคนนะคะที่แบบทำเสร็จมาแล้วแบบหน้าแดงมากๆมากๆมากๆเลยเนี่ยจะบอกว่าไม่ได้แปลว่าหน้าแดงมากๆเราจะต้องดีนะคะ คือบางคนหน้าแดงมากแล้วก็ทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้แล้วก็แบบไม่หายก็มีนะคะ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ เพราะว่าที่กังนัมคลินิกนะคะเขาทำเลเซอร์หลุมสิวหรือว่ากระชับรูขุมขนนะคะ โดยผู้เชี่ยวชาญทุกเคสเลยค่ะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ ยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลย ขอตัวรีบไปแต่งหน้าก่อนนะคะ จะได้รีบออกจากบ้านแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่กังนัมคลินิกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่กังนัมคลินิกสาขาซีคอนบางแคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ถึงคิวแล้วทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปแปะยาชาเนาะก่อนที่จะไปทำตัว Pico Way กันค่ะ อันนี้กำลังคลีนหน้าก่อนที่จะแปะยาชานะคะ ก็จะบอกว่าไม่ต้องแต่งหน้ามาเยอะทุกคน ถ้าต้องมาทำเลเซอร์
แล้วเราแต่งได้
นิดเดียว <laughs> นิดเดียวเลยจริงๆ ตอนนี้นะคะกำลังลงยาชาอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวแปะทิ้งไว้ 45 นาทีนะคะ ก่อนที่จะไปทำเลเซอร์กันเนาะ ระหว่างรอนะทุกคนถ้าไม่รู้จะทำอะไรตู้ตรงนี้นะคะ มีทั้งแบบตัวโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็มีนมเปรี้ยว แล้วก็เขาแจกฟรีนะทุกคน ครบ 45 นาทีแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังเอายาชาออกเนาะ เดี๋ยวเช็ดยาชาออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะยิงเลเซอร์ต่อเลย นี่อันนี้ยิ่งเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็หน้าค่อนข้างแดงอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าเลือดสาดแต่คือตอนนี้ยังแบบตึงยาชาอยู่นะคะ ตรงนี้จะบอกว่าจริงๆหลังทำอะก็คือไม่ได้เจ็บนะทุกคนเมื่อกี้เห็นที่ยิงไปใช่ปะคือเพราะว่าด้วยความที่เขาแบบทายาชาด้วยก็ทำให้มันเจ็บน้อยลงนะคะ แต่ว่าตอนรอบหลังอะที่คุณหมอแบบย้ำตรงหน้าแก้มแล้วก็ตรงคางเนี้ยบอกเลยว่าดีแต่ว่าเป็นดีๆที่ทนได้คืออารมณ์เหมือนเลเซอร์ทั่วไปที่แบบจะมีความดีดนิดนึง แล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะให้ประคบเย็นนะคะ เพื่อที่จะให้ช่วยลดแดงเนาะวันนี้กลับไปก็คือห้ามล้างหน้าห้ามโดนน้ำนะคะล้างหน้าอีกทีได้พรุ่งนี้นะคะ อันนี้นะคะประคบเย็นเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะทายาหลังทำเลเซอร์นะคะ จะบอกว่าไม่แดงไม่แดงเหมือนแดงขึ้นกว่าตอนแรกเยอะเลยอะ ดูดิประคบเย็นเสร็จแดงขึ้นเลย นี่นะคะทายาลดการระคายเคืองเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้เนาะก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวกลับบ้านได้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเนี่ยนะคะจะอัปเดตหน้าให้ดู 7 วันกันเลยทีเดียวค่ะว่าหน้านะคะจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะ ไปเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ อัปเดตหน้าให้ดูวันแรกหลังยิง Pico Way Laser ค่ะทุกคน เพิ่งล้างหน้าเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทายาตัวแรกกันก่อนนะทุกคน อันนี้เป็นยาที่ทางคลินิกให้มานะคะ เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ หลังทำเลเซอร์วันแรกอะค่ะทุกคน สิ่งสำคัญก็คือแนะนำให้แบบประคบเย็นบ่อยๆเนาะ แล้วก็ทาสกินแคร์ที่แบบช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องอย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะทุกคน แล้วก็เขาให้อีกตัวหนึ่งมานะคะ เป็นตลับกลมเล็กๆนะคะ อันนี้ช่วยลดการระคายเคืองนะคะ คือจริงๆอ่ะทางคลินิกบอกว่าทาหรือแบบไม่ทาก็ได้ ถ้าแบบไม่ได้รู้สึกเคืองหน้าหรืออะไรแบบเนี้ยก็ไม่ต้องทาก็ได้ แต่ว่าเราว่าทาไปดีกว่านะคะ จะบอกว่านอกจากแบบทาครีมอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าทุกคนคืออีกสิ่งหนึ่งอ่ะงดดื่มแอลกอฮอล์นะจ๊ะคือเนื่องจากว่าแอลกอฮอล์ทุกคนมันเขาเรียกว่าอะไรมีฤทธิ์แบบไปยับยั้งการสร้างคอลลาเจนนะคะที่สำคัญเลยนะคะทุกคนเราอ่ะควรดูแลบริเวณที่ทำเลเซอร์นะคะจนกว่าแบบแผลจะหายนะทุกคนแล้วก็ช่วงเนี้ยอาจจะแบบงดออกกำลังกายหรือว่างดทำอะไรที่แบบเหงื่อออกมากเป็นพิเศษนะคะในช่วงแบบ 7-10 วันแรก คือจะบอกว่าการที่แบบเราไปทำเลเซอร์มาทุกคน อันเนี้ยทางคลินิกเขาก็บอกมาว่าการทำแบบ post care ก็สำคัญ post care คือการเหมือนแบบดูแลรักษาหลังทำเลเซอร์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้แบบเราอะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น แล้วก็คุณหมอก็บอกว่าหลังทำเลเซอร์อะทุกคนหน้ามันจะแบบแห้งมากๆเลยอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ควรจะแบบทาครีมอะไรที่มันแบบช่วยบำรุงให้หน้าไม่แห้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเนตให้ดูหน้าใกล้ๆชัดๆ บริเวณที่หมอย้ำมาจะเห็นได้ว่ามันจะมีแบบ รอย ค่อนข้างชัดเนาะ คือมันจะเป็นแบบ แผลจ้ำๆจุดๆเล็กๆนะคะ หมอบอกว่ามันจะมีแบบเป็นเลือดออกบริเวณใต้ชั้นผิวนะคะ หน้าผากไม่ค่อยมีรอยอะไรเท่าไหร่นะคะ อัปเดตหน้าให้ดูวันที่ 2 หลังทำ Pico Way Laser ค่ะ หน้าใกล้ๆนะทุกคนตรงเนี้ยตรงที่คุณหมอย้ำเนาะ ยังคงมีรอยแดงอยู่นะคะ วันนี้วันที่ 2 ตรงเนี้ยจะเห็นได้เลยว่าแบบแดงตรงคางก็เหมือนกัน แล้วก็หน้าด้านนี้ด้วยนะคะ อัปเดตหน้าให้ดูวันที่ 3 ค่ะทุกคน จะเห็นว่าแห้งกว่าเมื่อวานนะคะหน้า แต่คือเมื่อวานน่ะทุกคนจะบอกว่าแบบคันหน้ามากคือแบบ คันสุดๆไปเลยนะคะ อัปเดตหน้าหลังทำวันที่ 4 ค่ะ หน้าวันที่ 4 นะทุกคนก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะคะ พวกแบบรอยต่างๆเนี่ยรู้สึกว่ามันจางลงนะคะ เริ่มหายละรอยดำๆนะคะ เนี่ยยิ่งตรงเนี้ยจะเห็นชัดเลย เพราะว่าอย่างแบบ 3 วันแรกเนี่ยมันจะมีรอยปื้ดๆตรงนี้ใช่ปะวันนี้ก็คือเริ่มจางๆลงไปละ มาวันที่ 5 นะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าใสขึ้นแล้วทุกคนดู วันนี้หน้าดีขึ้นกว่าเมื่อวานเยอะมากเลยนะคะแต่รู้สึกจริงๆทุกคนว่าแบบเหมือนหน้ามันดีขึ้นนะพอแบบรอยมันหายอะนี่ขนาดทำครั้งแรกนะคะ แต่ว่ายังมีแบบเจ็บๆอย่างเงี้ยใต้แบบ หน้าตรงแบบช่วงหน้าแก้มอย่างเงี้ยบ้างนะคะ เวลาทาครีมยังรู้สึกแบบเจ็บๆอยู่แต่ว่าเหมือนแผลข้างนอกอะไม่มีแล้วนะคะ อัปเดตหน้าวันที่ 6 ค่ะ ไม่มีรอยใดๆแล้ว หน้าหายเกลี้ยงแล้วนะคะ ตอนนี้เหมือนหน้าก็คือเริ่มดีขึ้นแล้วทุกคน อัปเดตหน้าวันที่ 7 ค่ะ หน้าวันที่ 7 นะคะ จะบอกว่าแบบรอยแผลใดๆก็คือไม่มีแล้ว โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวอัปเดตผลลัพธ์หลังทำแล้วก็แบบความรู้สึกต่างๆให้ฟังนะทุกคน คือจะบอกว่าผลลัพธ์หลังทำนะคะ ก็คือรอยอ่ะมันจางลงไปเยอะมาก แล้วสิ่งที่เน่รู้สึกได้อย่างหนึ่งเลยก็คือแบบผิวเราอ่ะมันแบบขาวกระจ่างใสขึ้นทุกคน นี่ขนาดทำแบบครั้งแรกนะรอยมันหายจริงๆด้วยอ่ะทุกคนแบบ ไม่ผิดจากที่เขาเคลมเอาไว้เลยว่า Pico ทำแล้วแบบรอยหายรอยดำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นด้วย ทีเนี้ยนะคะก็ส่วนของ Pico อ่ะคุณหมอแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเรามีรอยอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะก็อาจจะแนะนำเป็นแบบ3ครั้ง5ครั้งก็เฉลี่ยทำก็คือเดือนละ1ครั้งนะคะ ก็เหมือนแบบไม่ได้เยอะมากเนาะทำเดือนละครั้งก็ ค่อยๆแบบทำรักษาไปน่าจะได้ใสขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่แบบโดยส่วนตัวแล้วว่าครั้งแรกก็คือถือว่าประทับใจมากๆแล้ว เพราะว่ารอยหายไปเยอะมาก รอบนี้นะคะเนททำที่กังนัมคลินิกเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน เพราะว่าอย่างที่รู้นะคะว่าที่กังนัมคลินิกนะคะเขาดังเรื่องเลเซอร์มากๆเลยค่ะ แถมราคาก็ย่อมเยานะคะ เพราะฉะนั้นสามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยแน่นอนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้านึกถึงเลเซอร์นะคะ ต้องที่กังนัมคลินิกค่ะ เพราะที่กังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้ค่ะ และสำหรับใครที่สนใจทำนะคะ สามารถรับสิทธิ์เลเซอร์หลุมสิวหรือกระชับรูขุมขนนะคะ จากปกติราคา 8,000 บาทนะคะ เหลือเพียง 4,500 บาทค่ะทุกคน และพิเศษยิ่งไปกว่านั้นค่ะ รับสิทธิ์ทำครั้งแรกนะคะ ในราคาทดลองเพียง 999 บาทค่ะทุกคน สามารถรับสิทธิ์ได้ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่เลยนะคะ แต่ว่าราคานี้นะคะ เฉพาะคนที่ยังไม่เคยทำเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็แอดไลน์ไปที่ @กังนัมคลินิกค่ะ สงวน1คนต่อ1สิทธิ์เฉพาะ 6 สาขานี้เท่านั้นนะคะ สาขาซีคอนศรีนครินทร์ซีคอนบางแค สยามสแควร์วัน ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เดอะพรอมานาด และสาขา ICS ตรงข้ามไอคอนสยามค่ะ ก็ใครสะดวกสาขาไหนนะคะ ก็แอดไลน์ @กังนัมคลินิกนะคะ รับสิทธิ์เข้าไปทำได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเนทไปก่อนละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย